นิยายเรื่อง ตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รัก เขียนโดยคามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงานสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ด้วยการกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ บทที่ ยี่สิบเอ็ด นายมันไม่มีหัวใจโจวอวีจ้าน เสียงนี้มัน หลิวปิงเฉินรู้สึกว่าคุ้นเคยเสียงผู้ชายคนนี้มาก ริมฝีปากขบเม้นแน่นความคิดก่อนหน้านั้นราวกับถูกน้ำซัดสาดล้างออกไป โจวอวีจ้านนั้นนายเหรอ เสียงตะโกนถามของชายหนุ่มรูปร่างโปร่งที่นอนขดตัวทั้งบาดเจ็บทั้งถูกเชือกมัดเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดุดันเข้มแข็งและทรงพลังชนิดที่โจวอวีจ้านสะดุ้งเฮือก เขาไม่ตอบดวงตาแดงก่ำขึ้นมาเขาพลาดเองไม่คิดว่าหลิวปิงเฉินจะจำเสียงของเขาได้ ทั้งๆที่พวกเขาพูดคุยกันน้อยมากๆจู่ๆหัวใจของเขาตกลงไปยังตาตุ่มทันที ปิดบังตัวตนไปก็ไม่มีความหมายแล้วเขาจึงตะโกนบอกพวกอันธพาลสามคนที่อยู่บริเวณนั้น เร็วสิยืนชักช้าอยู่ทำไม ลมหายใจถี่ขึ้นม่านดวงตาหดลงความกระสับกระส่ายไม่อาจปิดบัง เหงื่อเย็นๆผุดพราวขึ้นโจอวีจ้านกัดฟันกรอดเบาๆหัวคิ้วขมวดกันถือโทรศัพท์มือถือเปิดกล้องขึ้นเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอ คนทั้งสามมองหน้ากันอย่างรู้หน้าที่แบ่งสัดส่วนว่าใครมาก่อนมาหลัง เอ่ยคำหยาบคายสร้างกำลังใจฮึกเหิมคนหนึ่งจับมือทั้งสองข้างของหลิวปิงเฉินคนหนึ่งจับขาอีกคนกำลังเข้าไปดึงรั้งเสื้อเชิ้ตขึ้น หลิวปิงเฉินเริ่มดิ้นรนอีกครั้งอย่างไม่ยอม โจอวีจ้านทำไม เสียงอ่อนแรงเหนื่อยหอบจากการดิ้นรนเอ่ยถามราวกับไม่อยากจะเชื่อ โจอวีจ้านสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆเลือดในกายสูบฉีดจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมองหลิวปิงเฉินผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถืออยากเอ่ยถักถางบทขยี้แต่เพียงขยับปากลิ้นก็แข็ง เพราะนาย แย่งเขาไปจากฉัน ทั้งๆที่คิดว่าน้ำเสียงของเขาอาจจะรุนแรงผุดสวาทไร้กาจใส่อารมณ์อย่างหยาบคาย แต่ทว่ามันกลายเป็นน้ำเสียงของคนที่อ้างว้างโดดเดี่ยวสิ้นหวัง ความรู้สึกนี้กระหน่ำแทงรุนแรงจนจุกแน่นในทรวงอกคล้ายแต่เพียงนิดเดียวมันก็แตกสลายได้ หลิวปิงเฉินถูกถลกกางเกงลงเจ้าคนที่ได้รับหน้าที่รุกรานก่อนคนแรกถึงกับแววตาลุกวาว ราวกับค้นพบชิ้นเนื้อหอมหวานมันจับดึงกางเกงขายาวนั้นกระทำการอย่างกะขละท่าทางหื่นกระหาย โจอวีจ้านค่อยๆก้าวถอยหลังช้าๆในขณะที่หลิวปิงเฉินยังดิ้นรนขัดขืน โจอวีจ้าน เสียงของหลิวปิงเฉินเรียกเขาอย่างกรรโชกราวกับต้องการให้ตัวของชายหนุ่มมีสติเพื่อมาหยุดการกระทำเหล่านี้ของพวกอันธพาล โจอวีจ้านมองแววตาของหลิวปิงเฉินผ่านทางจอโทรศัพท์ที่กำลังถูกพวกอันธพาลเล้าโลมผิวกาย โจอวีจ้านกดหยุดอัดคลิปทันที มือของเขาเย็นเหยียบจนสั่นเทาก่อนที่ร่างสูงโปร่งจะหันหลังและวิ่งจากไปจากตรงนั้น ไม่คิดหันกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย แสงแดดยามเย็นเริ่มมาเยือนชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งกำลังยืนมองชมวิวเพื่อรอดูพระอาทิตย์ตกดินณสวนสาธารณะประจำเมืองที จุดชมวิวบริเวณนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองทีโจวอวี้จ้านยืนมองอยู่ที่นี่นานสองชั่วโมงหลังจากที่วิ่งหนีออกมาจากโกดัง เวลาช่างผ่านไปเชื่องช้าเหลือเกิน ป่านนี้หลิวปิงเฉินก็คงถูกคนพวกนั้นทำลายศักดิ์ศรีจนป่นปี้เรียบร้อย สาสมใจแล้วหรือยังโจวอวี้จ้านก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาได้แต่ทอดสายตามองไปยังวิวเบื้องล่างจุดที่เขายืนอยู่ตรงนี้สูงขึ้นมาเพราะเป็นจุดชมวิว เวลานี้มันจะมีคนมายืนรอดูพระอาทิตย์ตกดินเสมอตัวเขาเองก็เช่นกันเขารู้สึกอยากยืนดูมันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆมันจบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำลายมันหมดแล้วก็คงเหลือเพียงชีวิตของเขาเองที่ยังไม่จบ แต่ทำไมตัวเขายังคงยืนรอคอยเล่า รอคอยใครรอคอยอะไร เขาก็ตอบตัวเองไม่ได้เมื่อเห็นดวงอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้า ความหวังเล็กๆน้อยๆจู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเองหวังว่าจะมีใครสักคนตามหาเขาแล้วมาหยุดเขาไว้ แต่จะมีได้ยังไงล่ะหือช่างเป็นความคิดที่ฝันหวานเกินไป โจวอวี้จ้าน น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวชนิดที่ใครได้ยินก็ถึงกับสั่นสะท้าน โจวอวี้จ้านสะดุ้งเฮือกหันไปมองชายหนุ่มร่างสูงที่วิ่งตรงมาหาเขาด้วยใบหน้าเดือดดาลเฮ่อป๋อเหวิน ตึกตักตึกตัก หัวใจของโจวอวี้จ้านถึงกับสั่นระรัวอย่างตื่นกลัวในทันทีสีหน้าและท่าทางของเฮ่อป๋อเหวินตรงหน้าเขาช่างน่ากลัวเหลือเกิน โจวอวี้จ้านขบเม้นริมฝีปากบางสีอ่อนจนซับเลือดสีจางขึ้นแววตาไหวระริกเจอขมขื่นในแววตา เมื่อร่างสูงมาถึงสิ่งแรกที่โจวอวี้จ้านได้รับคือแรงหมัดที่ทั้งหนักหน่วงเต็มไปด้วยความกรุ่นโกรธที่ไม่อาจกักเก็บ ตัวของโจวอวี้จ้านถึงกับเซเกือบล้มแข้งขาคล้ายคนเป็นเหน็บชาดวงตาเรียวคมหางชี้มองชายหนุ่มร่างสูงที่เต็มไปด้วยโทสะ แววตาของเฮ่อป๋อเหวินเต็มไปด้วยความผิดหวังและขุ่นเคืองราวกับมองปีศาจร้าย โจวอวี้จ้านเคยรู้สึกหวาดกลัวว่าจะถูกเฮ่อป๋อเหวินเกลียดเข้าสักวัน แต่นี่มันเกินกว่าที่ตัวเขาเคยคิดไว้อีกหัวใจของเขาเหมือนแก้วที่พร้อมจะปริแตก เขากำลังฝืนทนความรู้สึกเอาไว้ที่อก นายมันไม่มีหัวใจโจวอวี้จ้าน เสียงตวาดหนักของชายหนุ่มร่างสูงกำยำกล่าวออกมาสีหน้าของเขาแสดงความโมโหบันดาลโทสะออกมาอย่างสุดจะทน โจวอวี้จ้านเจ็บแปลบรวดร้าวคล้ายคนถูกกระแสไฟฟ้าช็อตไปทั้งร่าง หัวใจบีบเกร็งฝ่ามือเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อการมาปรากฏตัวของเฮ่อป๋อเหวินที่นี่แสดงว่าชายหนุ่มรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วสินะ โจวอวี้จ้านกระตุกยิ้มนึกสมเพชตนเองในใจใบหน้าของเขาจึงแสดงความบิดเบี้ยวออกมา เขารู้แล้วว่าสักวันจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่มันยากเหลือเกินเขาอดทนราวกับกำลังกลืนยาขมไม่อาจเก็บสีหน้าให้เป็นปกติได้อีก มันจึงบิดเบี้ยวคงจะน่าเกลียดมาก เมื่อเห็นแววตาที่กรุ่นโกรธเบิกกว้างของเฮ่อป๋อเหวิน จู่ๆขอบตาร้อนจนมีม่าน้ำตาคลอ อึดอัดจนแทบอยากกระอักเป็นเลือดรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกลำคอตีบตันอารมณ์หลากหลายถาโถมเข้ามากระทบดวงใจของเขาจนร่างกายสั่นเทิมเจ็บปวดกับแววตาคู่นั้นราวกับคมมีดที่ทิ่มแทงลงมากลางอก นายทำแบบนี้กับหลิวปิงเฉินได้ยังไงนายก็รู้ นายก็รู้ว่าเขาคือคนรักของฉัน เฮ่อป๋อเหวินพยายามสะกดกลั้นความรู้สึกเจ็บปวด ตอนที่ได้ยินข่าวของหลิวปิงเฉินหายตัวไปเขาร้อนรนและโกรธเกรี้ยวจนผู้คนรอบข้างถึงกับหวาดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ ก่อนจะมองชายหนุ่มเบื้องหน้าที่เป็นถึงเพื่อนสนิทของเขาเป็นคนที่เขารักและเชื่อใจมากกว่าใคร ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนโหดร้ายได้แบบนี้หลอกลวงเขาทำร้ายคนที่เขารักจนไม่น่าให้อภัย โจวอวี้จ้านเจ็บแล้วเจ็บอีกราวกับถูกเฮ่อป๋อเหวินทุบตีแม้จะแค่เพียงหมัดเดียว เขาก็รู้ซึ้งแล้วว่าตัวเองมีค่ายังไงในใจอีกฝ่าย เขามันก็แค่คนนอกคนหนึ่ง โจวอวี้จ้านสูดลมหายใจข่มความเจ็บปวดลง มุมปากกระตุกยิ้มฮือออกมาราวกับว่าตัวเองชั่วร้ายแค่ไหน ถ้าไม่มีมัน น้ำเสียงแหบแห้งสั่นระริกราวกับค้นหาน้ำเสียงตนเองไม่ได้ เฮ่อป๋อเหวินยิ่งได้ยินยิ่งรู้สึกว่าโจวอวี้จ้านกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว ถ้าไม่มีมันสักคน ลำคอขมปร่าไปหมดอารมณ์เสียใจและขุ่นเคืองประเดประดังถาโถมเข้ามาจนหายใจไม่ออก เขามองเฮ่อป๋อเหวินแววตาขมขื่นสะท้อนออกมา มองคนตรงหน้าที่เป็นดั่งแสงสว่างดวงเดียวของเขาแอบมีความหวังเล็กๆว่าเฮ่อป๋อเหวินจะมอบสิ่งที่เขาอยากได้มาตลอดให้ ความรัก แต่คำพูดของโจวอวี้จ้านสร้างความกรุ่นโกรธราวกับเป็นชนวนระเบิดให้เฮ่อป๋อเหวินยิ่งรู้สึกทั้งผิดหวังทั้งโกรธเคืองความรู้สึกดีๆที่เคยมีมาตลอดหลายปีมันหายไปในพริบตาอย่างง่ายดาย เขามองแววตาที่ลึกซึ้งของโจวอวี้จ้านที่สื่อมาทำไมเขาไม่เคยสังเกตนะ ว่าอีกฝ่ายมองเขาและคิดกับเขาในฐานะคนคนหนึ่งที่แอบรักเขามาตลอด เขาไม่เคยตีความหมายไปในทางอื่นนอกจากเพื่อน หากไม่ได้ยินจากกู้หาอูเขาก็คงไม่เชื่อ ต่อให้ไม่มีหลิวปิงเฉินยังไงฉันก็รักนายแบบนั้นไม่ได้ เฮ่อป๋อเหวินพูดออกมาตรงๆคำนั้นราวกับอาวุธแหลมคมที่ทั้งตีแสกหน้าทั้งทิ่มแทงตัวของโจวอวี้จ้านจนตัวแทบเป็นรูพรุน ใบหน้าคมคายแสดงออกถึงความตกตะลึงก่อนจะแดงเถือกราวกับหมดสิ้นความหวัง โจวอวี้จ้านขบเม้นริมฝีปากแน่นพยายามเอ่ยเสียงปกติอย่างยากลำบาก นาย ชายหนุ่มกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูนโปน ตอนนี้โจวอวี้จ้านถึงกับตึงเครียดหนักเขาฝืนทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว รักแรกของเขามันไม่ได้สวยงามเหมือนภาพวาดที่เขาจินตนาการมาตลอด เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ถึงจะรู้จักกันมาเกือบสิบปีตั้งแต่วัยเด็กจนถึงตอนนี้มันก็เป็นเพียงสิ่งที่โจวอวี้จ้านอุปโลกขึ้นมาเองทั้งนั้น ตอนนี้แค่รู้ว่าเฮ่อป๋อเหวินเกลียดชังเขาแล้ว โจวอวี้จ้านก็รู้สึกชีวิตนี้ไม่มีความสุขอีกต่อไป เขาไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองควรจะจัดการความรู้สึกยุ่งอย่างนี้แบบไหนอยากจะหายไปจากตรงนี้เสีย พูดสิโจวอวี้จ้านพูดอะไรบ้างสิ นายหวังให้ฉันพูดอะไรงั้นเหรอฉันทำผิดต่อนายมากขนาดนี้ ยิ่งเห็นอีกฝ่ายเอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดอะไร ความรู้สึกโกรธเคืองและโมโหก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเขาไม่รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาโจวอวี้จ้านจริงใจกับเขามากแค่ไหน หรือสิ่งที่ทำลงไปตลอดเวลาคือหลอกลวงเขาทั้งหมด นายยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าโจวอวี้จ้าน โจวอวี้จ้านสะอึกหัวใจเย็นเฉียบในพริบตา จิตใจสั่นคลอนราวกับจะหลุดออกมาจากอกเขายิ้มขืนมองสายตาของเฮ่อป๋อเหวินที่มองมายังเขามันเย็นเยือกเข้าถึงกระดูก เขาผิดมากนักหรือไง เขาแค่ทำเพื่อให้ได้ครอบครองคนที่รักที่ชอบมันผิดมากนักหรือ หลิวปิงเฉินเองก็มีส่วนผิดตั้งแต่แรกถ้าไม่มีมันสักคนเข้ากับเฮ่อป๋อเหวินก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ท่าทางของโจวอวี้จ้านยังคงมีความเย่อหยิ่งถือตัวคล้ายยังไม่ยอมสำนึก เฮ่อป๋อเหวินรู้สึกผิดหวังมากเขาไม่อยากเห็นคนคนนี้อีกต่อไปแล้ว มิตรภาพที่มีร่วมกันนับสิบสิบปีให้มันจบลงตรงนี้เสียดีกว่าเขาไม่อาจทำอะไรได้อีกแล้วเฮ่อป๋อเหวินโกรธคนตรงหน้าจนเหนื่อยหอบ ดี ไม่พูดอะไรใช่ไหม งั้นต่อจากนี้ไปเราตัดขาดกัน เฮ่อป๋อเหวินตัดสินใจเด็ดขาดในเมื่อโจวอวี้จ้านไม่รู้จักสำนึกในความผิดของตัวเอง เขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ลง อย่างน้อยมันอาจจะดีกับพวกเขาทั้งสองฝ่าย เขาระงับโทสะของตนเองและสะบัดหน้าเบือนหน้าหนีไปยังบันไดทางลงจากจุดชมวิว โจวอวี้จ้านมองคนตรงหน้าที่กำลังจะจากไปเขาลนลานทำอะไรไม่ถูกจากขุ่นเคืองจากความน้อยใจ พอได้ยินคำตัดขาดของเฮ่อป๋อเหวินต่อให้เขาเตรียมใจมาไว้แล้วว่าจะต้องได้ยินแต่พอได้ยินจริงๆเขายอมรับไม่ได้ขึ้นมา รีบไปรั้งตัวอีกฝ่ายในใจร้อนรนผสมกับความโมโหที่คนตรงหน้าจู่ๆก็พูดคำที่เขาไม่ชอบ เฮ่อป๋อเหวินที่คิดจะกลับไปหาหลิวปิงเฉินเมื่อถูกคว้าข้อมือเขาที่ยังมีความรู้สึกโมโหกรุ่นโกรธจึงหันมาสะบัดมืออย่างแรง ตัวของโจวอวี้จ้านที่แข้งขาอ่อนแรงอยู่แล้วเขารีบร้อนจนไม่ระวังเมื่อจังหวะสะบัดมือแรงมาก จนทำให้โจวอวี้จ้านเสียหลักพลัดตกบันไดต่อหน้าต่อตาของเฮ่อป๋อเหวิน แววตาของเฮ่อป๋อเหวินฉายแววตกตะลึงหัวใจหล่นวูบ เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก เขามองร่างของโจวอวี้จ้านล้มกลิ้งตกบันไดอย่างรุนแรงศีรษะกระแทกไปยังบันไดขั้นสุดท้ายก่อนจะนอนแน่นิ่งไปทั้งอย่างนั้นไม่มีเสียงร้องสักแอะ เฮ่อป๋อเหวินกระวนกระวายรีบวิ่งลงมาอย่างตื่นตกใจเขาคว้าหาโทรศัพท์กดเรียกรถพยาบาลทันที มองโจวอวี้จ้านที่นอนสลบสำรวจอาการบาดเจ็บด้วยสายตาอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะบริเวณศีรษะที่มีเลือดไหลออกมาจึงรีบกดบาดแผลห้ามเลือดไว้ แม้เขาจะโกรธเคืองชายหนุ่มมากมายเพียงใดก็ตาม แต่ลึกๆเฮ่อป๋อเหวินยังคงรักโจวอวี้จ้านในฐานะเพื่อนสนิทจากใจจริงและปรารถนาให้อีกฝ่ายมีความสุขเหมือนเขาเช่นกัน เฮ่อป๋อเหวินไม่เคยคิดเลยว่าโจวอวี้จ้านจะชอบเขา แถมเป็นความรู้สึกที่รุนแรงเกินไปกว่าเขาจะจินตนาการได้ ตอนที่กู้ห่าวอูติดต่อเขามาตอนแรกเขาไม่เชื่อ โจวอวี้จ้านไม่มีวันทำร้ายเขาแบบนี้เขายังนึกว่ากู้ห่าวอูโกหกเขาเพื่อให้เขาแตกแยกกับโจวอวี้จ้าน จนกระทั่งเขาไปถึงโรงพยาบาลเห็นหลิวปิงเฉินกำลังถูกทำแผลอยู่จากการถูกทำร้ายร่างกาย หัวใจของเขาที่กังวลมาตลอดถึงกับเดือดดาลอย่างห้ามไม่อยู่เค้นถามจนได้เรื่องจากหลิวปิงเฉิน พระเจ้าโชคยังดีหลิวปิงเฉินของเขายังปลอดภัย แม้ว่าทั่วร่างกายจะบอบช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกาย ยังดีที่บอดี้การ์ดหนุ่มขับรถติดตามโจวอวี้จ้านไปจนถึงโกดัง เข้าไปช่วยเหลือหลิวปิงเฉินที่กำลังกัดไอ้เจ้าตัวหัวหน้าที่กำลังทำไม่ดีไม่ร้ายจนเลือดออกกกใบหู ฝ่ายนั้นตกใจโวยวายอย่างคาดไม่ถึงจึงได้ช่วยออกมาได้ทัน ตอนที่ได้ข่าวว่าหลิวปิงเฉินหายตัวไปเฮ่อป๋อเหวินร้อนรนได้ไว้วานให้ลูกพี่ลูกน้องตนที่เป็นตำรวจสายสืบช่วยออกตามหาเบาะแส ยังดีที่มีกล้องวงจรปิดถ่ายลักษณะของคนร้ายได้ แม้มันจะไม่ชัดจึงได้สอบถามคนละแวกแถวนั้น เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กู้ห่าวอูติดต่อมา จึงได้รีบมาโรงพยาบาลหลังจากที่ได้รับข้อมูลต่างๆแม้ว่ามันจะทำให้เขาถึงกับช็อกเมื่อได้รู้ความจริงจากนั้นความกรุ่นโกรธมันปะทุขึ้นราวกับระเบิด เกิดอะไรขึ้น เสียงทุ้มเข้มของกู้ห่าวอูตะโกนถามขึ้นน้ำเสียงแฝงความร้อนใจ ชายหนุ่มเองเพิ่งตามมาถึงไม่นานหลังจากที่รู้ว่าเจอคนที่มีลักษณะคล้ายโจวอวี้จ้านที่ไหน ทั้งเขาและเฮ่อป๋อเหวินต่างก็รีบมาที่จุดชมวิวของสวนสาธารณะเมืองทีทันที สีหน้าของกู้ห่าวอูมองเลือดบนพื้นถึงกับซีดเผือดแววตาฉายแววตื่นตกใจ รีบวิ่งราวจะเข้าไปประคองตัวของโจวอวี้จ้านให้ขึ้นมาแต่เฮ่อป๋อเหวินห้ามไว้ก่อน อย่าขยับตัวเขาฉันกลัวจะมีกระดูกหักเดี๋ยวรถพยาบาลกำลังจะมาถึงแล้ว ฉันแจ้งลักษณะอาการบาดเจ็บไปแล้วพวกเขากำลังเร่งมา กู้ห่าวอูชักมือกลับมาเขารีบหยิบผ้าเช็ดหน้าออกจากกระเป๋าเสื้อออกมา กดบาดแผลที่ศีรษะห้ามเลือดแทนมือของเฮ่อป๋อเหวิน มองโจวอวี้จ้านที่บาดเจ็บแววตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดอย่างมาก เขาก็ไม่คิดว่าโจวอวี้จ้านจะตัดสินใจทำเรื่องร้ายแรงลงไป เด็กโง่ทำไมไม่รีบโทรหาฉัน แค่นายโทรหาฉันฉันก็จะรีบมาหานายแล้วอวี้จ้าน เฮ่อป๋อเหวินเงยหน้ามองกู้ห่าวอูที่แสดงความเป็นห่วงโจวอวี้จ้านมากกว่าตัวของเขาอีกแววตาเต็มไปด้วยความสับสนงุนงงไม่เข้าใจว่าทำไมกู้ห่าวอูถึงกล่าวประโยคนี้ออกมา ทั้งสองคนเกี่ยวข้องกันแบบไหนกันแน่ มันคงเป็นความสงสัยภายในใจของเฮ่อป๋อเหวินขณะที่มองภาพเบื้องหน้า ท่ามกลางเสียงหวีดหวอของรถพยาบาลที่ดังก้องไปทั่วบริเวณนั้น จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กำติดจรวดนายเอกเราก็รับกำแบบจุกๆหลังจากตอนนี้ไปจะเป็นช่วงปัจจุบันใครยังจำเนื้อหาเริ่มแรกที่เปิดตัวด้วยฉากนี้ได้จากนั้นเฮ่อป๋อเหวินได้ย้อนอดีตให้เราได้เข้าใจเหตุการณ์ หลังจากนี้แมวตัวร้ายจะเริ่มสำนึกผิดเสียใจแล้วแถมความรู้สึกที่มีให้กู้ห่าวอู้ที่กอดตัวเล็กๆนั้นจะได้เติบโตไหม ติดตามตอนต่อไป